ชาติชัยสุรินทร์ก็ยังไม่ได้ถึงชัยสุรินทร์ประเทศเลย จะต้องรอนแรมมาในป่าดงพงเถื่อนหลายคืนด้วยกัน พอดีเที่ยงวันวันหนึ่งก็หยุดนั่งคุยกันอยู่ที่ใต้ต้นไม้ พอดี นายพลายแก้วกับเท่งหนูนุ้ยก็ได้โผล่หน้ามาตามเส้นทางนั้น เท่งหนูนุ้ยครับ ต้นใครอ่ะไม่ทราบเป็นใครหนูนุ้ยดูสิ ไหนอะครับโบน โอ้โหนุ้ยครับ ผมจำหน้าได้นะใครอะครับ นั่นคือพระเจ้าฟ้าชายสยุมพร นั่นนายยงฤทธิ์ ลูกชายไว้นันทวงศ์หนูนุ้ยอ๋อ คุณจำหน้าได้ครับผมจำได้ผมเคยเห็นพระฉายาลักษณ์อ๋อ ว่าคุณเคยเห็นรูปถ่ายถูกแล้ว ผมเคยเห็นภาพถ่าย แน่แล้วนุ้ย แล้วก็คว้าชายสยุมพรก็แน่โดนเห็นไหมโซ่ตรวนคือคาจองจำพัฒนาการอยู่ นุ้ย เราเข้าไปหาเขาเลยนะ แต่เรา จะต้องแสดงว่าเราไม่รู้จักเขานะครับ แล้วพวกนั้นไม่รู้จักเราครับ เขาไม่รู้ว่าเรารู้จักเขาครับ แล้วนุ้ยกับเท่งไม่ต้องพูดจาอะไรนะทั้งหมดเมื่อเข้าไปถึง ผมจะไปเล่นเหลี่ยม อะไรกับไอ้ ยงฤทธิ์สักหน่อยนะนุ้ยเล่นเหลี่ยมอะไรครับคอยดูกันแล้วกันคุณไม่ต้องพูดอะไรก็แล้วกันนะ เข้ามานุ้ยครับ สวัสดีครับฮะเด็กอะไรมาจากไหนเว้ยแกเป็นใครเดี๋ยวครับจะเล่าให้ฟัง บอกว่าผมเป็นชาวป่า เดินทางมาในปล่อย บอกว่าผมนี่เป็นชาวป่าที่เดินมาในปล่อย นี่ท่านชื่ออะไร ที่บุกไปซาด แล้วไม่ลองนาจะมาในตามข่าวรักกัน แล้วไงกูมาไม่รู้ความ และมาว่าไปตามตรง ท่านเป็นใครชื่ออะไรไม่ทราบครับ อ๋อ ข้าชื่อยงฤทธิ์เว้ย นี่สยุมพร แล้วก็พรรคพวกของมันก็จะควบคุมตัวมันไปยังประเทศชัยสุรินทร์เพื่อไปสร้างปราสาทสมรสให้กับข้า แกชื่ออะไรไว้เด็กน้อยฮะ ผมชื่อพลายแก้วครับพลายแก้วเหรอใช่คนโน้นชื่ออะไร นู่นนุ้ยครับคนต่อไป เกินครับ คุณเยอะเหรอยงฤทธิ์นี่สยุมพร แล้วคนข้างล่างยอดทองครับคนต่อไปเรา คลานต่อไปเทียเกียรติ เบ่งจังไงมาหน่อย ทวนลำคอเลยจะแม่มยังรักเกียรติ แกมากันจากไหนไปพนมมา ผมเป็นชาวป่าครับอาศัยอยู่ตามแถบแถวนี้ครับ อ๋อเป็นชาวป่าเหรอครับ เราจะไปไหนกันเที่ยวล่าสัตว์ครับ เที่ยวล่าสัตว์ครับ ล่าสัตว์อะไรกันล่ะนาย ล่าสัตว์ครับ เที่ยว ลักกวางมั่งเที่ยว ตงจงมั่ง ตงจง เที่ยวตกเสื้อมั่งเที่ยว ชุ่มเม่นมั่ง ตกเสื้อจุ่มเม่นตงจงอยู่แก่เองเป็น ก็นี่เดี๋ยว ลอยกัดเล่นมั่งเดี๋ยวดักลิ้นมั่งเดี๋ยว คุดยิวมั่งคุดยิว ยิวอยู่ในรูไหนเอง อ๋อนูเย่แล้วหัวยิวลืมไป ก็นี่นอกจากนั้นก็เดี๋ยว โตนกมั่งเดี๋ยวยิงนกมั่งเดี๋ยว ตงเก้มั่งก็นี่นอกจากตงเก้ก็เดี๋ยว คุดคบในรูมั่ง ในรูหน้าในรูอย่าแรง ปีฮัน ช่วยเรียว่ากู เราโลกว้างและเผื่อเนื้อตัวผูนั้น จำผู้ได้เขาลืมตัวตรงจงตกเสื้อ จุ่มเม่นเสร็จแล้วกุดกบตรงเก้ เมื่อเรารู้ว่ากุดกบตัวเราไอ้หน่อยเราเป็นกบ ตรงเก้วายต้องอ่ะโอ้ยจับแมมเหรอ ลูกบอลรถเพิ่งรู้ตัว เพื่อนวายตาย แล้วมูจริงบัวตอง ที่ไรกับมูแบบนี้แต่เราทนไม่ได้ตามมาปั้นนะ มูมันตั้งแต่บอลรถพร้อมมัน บอลรถวันนั้นกูป้าไปเที่ยวในเมืองที่ พอเห็นนางยาบ้านไหว้กูนึกว่าแม่จี้บอกกู โมติดลูกติดลาดจริงไงเลยเกิดมาโบกันเนี่ย แล้วไม่มีรู้เรื่องเลยปึ๊ด ก็ให้ปลาดุกตัวมากูดแกรดอยู่แม่งนะ ไอ้พี่ไหนว่าเพื่อนแล้ว จัดไม่มีรู้จักเลยจึงกูนึกขึ้นดู ปล่อยว่าองท่วมกูนั่งกูเท้ยบอกรถลากตัวหรือจักติดตัว ใจรู้ให้ได้นี่จะบุตร คุยได้เลย ไอ้ยไปตึงตั้งแข่งจืดจีนแข่งจืดตัวเดียว พอจีนตามหมอเกียบมาทับใต้มันต้องอันได้พอไอ้ต้องวะ ไอ้รวยได้มาเกียบ แม่ไงไป แล่งพอเพื่อนแล้วแลพี่นี่ จัดมือจริงๆไม่รู้ไอ้ได้ตัวไอ้ได้ ไอ้เป็น แลกมาม่าตกเรื่องเป็นว่า โอ้ยเหมือนร้อยคำอยู่เดี๋ยว จำนวนเพื่อนกัน เจอเลยอ่ะ เฮ้ยก็ หัวชวนเจอเลย เฮ้ย แควแคว ชัว ถึง เฮ้ยนะ ไม่ดีนะเฮ้ ชัวบ่อยแล้วหนักโอ้นี่ หยัดแม่มึงหยัด ยืนตึ้งอย่างกูอยู่เวลเวล ไม่อยู่ไม่ดีเอ้ยโอ้ย จำหน้าได้พอได้พี่ไม่คนแรงเขาตายไปแล้ว ทั่ว เดี๋ยวแม่ไม่ทำก็ต้านเขา พอได้กินเนื้อไก่บอลเนื้อจานอยู่ได้ไม่พรื้ ชั่ว เราก็อยู่ได้หลายคนพี่น้องเออ7 คน น้องเจ้าเต็มเจ้าแม่งเลย ยังน้องต้องด้วยคนไอ้กูคนดิหยัดแม่มึง อะไรกันเลย แม่มึงเป็นแม่ไม่ใช่ ไอ้กูเว้ยไอ้กูเห็นยังไม่ตายป่านนี้นะกำลือวันนั้น หมามาพื้น แกจะล่าสัตว์กันเลยน้องชายครับผมจะล่าสัตว์ครับ และแกจะไปไหนกันต่อไปพวกแกนะ ผมจะเดินทางไปยังประเทศชาติยันตคุปครับ ไปทำไมเมืองยันตคุป ไปพบองค์พระราชานันทวงศ์ฮะ แกจะไปพบพ่อของข้าไปพบพ่อนันทวงศ์พบเรื่องอะไร ฮะ ไปพบทำไมบอกข้าด้วย ผมมีเรื่องอะไรอย่างหนึ่งนะครับเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องไปบอกท่านเป็นความลับสุดยอด ว่า ความลับอะไรสุดยอดอ่ะ ผมจะบอกใครไม่ได้ครับ นอกจากท่านคนเดียวบอกข้าสิข้ายงฤทธิ์ลูกของเรา บอกไม่ได้ครับ ถึงจะเป็นลูกเป็นเมียก็บอกไม่ได้ ต้องบอกท่านเพียงคนเดียว ว้าแล้วความลับอะไรอ่ะมีดิครับ ความลับเลยเรา กูทำปุโร ความลับเลยวะมึงเฉยเฉยสิ มีแหละความลับอะไรจำเป็นอะไรต้องมาถามอ่ะ โอ้ความลับเรื่องกันเดี๋ยว ทำตัวกันไหนปลายไหนโอ้ ไม่ดีเนาะแล้วแหละ เอ๊ะ โอ้แลพี่นี่กันนี่ ความลับอะไรเลยน้องชายความลับสุดยอดครับสุดยอดครับ หากไม่ใช่องค์ราชานันทวงศ์เลยบอกไม่ได้ ก็บอกกับข้าดิข้าไปบอกเขาเองข้าไปลูกเขานี่ ถึงพี่จะเป็นลูกเขาก็จริงแต่บอกไม่ได้ครับ ต้องไปบอกเขาคนเดียว และหากว่าฝืนล่าช้า ภัยอันตรายจะมาถึงประเทศชาติยันตคุป ทันทีครับ หากแกไม่ไปบอกความลับนี้ ภัยอันตรายจะมาถึงประเทศชาติครับว่า ความลับอะไรอ่ะสุดยอดครับ แปลกเว้ย มึงรู้มาจากไหนผมรู้มาอย่างละเอียดละออครับ แล้วไม่รู้ภัยอันตรายอะไรเกิดขึ้น มันเรื่องของกูแต่เปรต เดี๋ยวไปออกเพื่อนจับติดลำนี้จะอยู่เดียวกูเลย เธอไม่รู้นะเอ๊ะไอ้ไร ไม่รู้กูมากูไป ไม่ได้ยืนตีได้แหละมูรู้นะ หมายความว่า จะถึง ใช่ครับเป็นอันตรายจะถึงประเทศชาติทันทีครับว่าแล้วความลับอะไรอ่ะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะนำแกไปบัดนี้เพื่อให้เร็วหน่อยจะได้ไปบอกคุณพ่อซะกลัวภัยอันตรายมันจะมีขึ้นกับบ้านเมือง นะ แล้วไหนว่าคุณจะนำลูกเฉลยไป สร้างปราสาทสมรสอะไร อ้าวหมายความว่าลูกเฉลยไม่เป็นไรไว้น้องสาวกูคุมไป แต่ในเมื่อมึงกระทำให้กูเสียเวลาอย่างนี้ มึงไปถึงพ่อมึงต้องรายงานความลับจริงๆนะ ไม่เป็นความลับเรากูฆ่าหมดทั้งสามคนเนี่ย ตายแล้วเดียว คนโรกับกินมันเลยร่วนไปเลยไก่โอ้ นี่ต้องลงจนรู้ว่าเราดีนี้ แล้วความลับไอ้ร้อยไอ้ไรกันมันไปบอกมันมือมันนี่ ไปถึงไม้ความลับกับเพื่อนมันเจียนนี่อยู่เลย หยุดมาไหมนู่นนี่มันเป็นคอเป็นย่อมกันแล้ว ไม่เป็นคอเป็นย่อมหรือ กูเจ้าว่าจุ่งรถมาจุย จะไปไหนเหลืองมั้ง ไปก็จะพาไปเดี๋ยวนี้มาเชิญนะครับน้องสาว มิตรมาทางนี้หน่อยน้อง ทำไมเลยครับพี่ยงดี ไอ้น้องจัดการช่วยนำพวกลูกเฉลยพวกนี้ไปด้วยนะ รีบไปถึงประเทศชาติชัยดุรินทร์โดยเร็ว แม่มันไปสร้างปราสาทสมรสเสร็จเรื่องเสร็จดาวเสียทีนะ พี่จะรีบกลับเมืองเพราะพวกนี้มันมีความลับสุดยอดจะไปบอกพ่อ หากพี่ไม่รีบไปบอก ไปอันตรายมันจะถึงประเทศชาติ อ๋อพี่ไปอย่าช้านะพี่นะไม่ช้า พี่ต้องรีบตามน้องไปแต่น้องอย่าไว้ใจมันนักน้องนะ มันจะหนีได้ลำบากค่ะเรียบร้อยเอาไปกันเลย ไปกันเลยไอ้พระแก้วไม่มีความลับเลยกูฆ่ามึงทำให้กูเสียเวลาครับผมยอมตายครับไม่มีว่าไปครับตกลงมาตรงนี้ ลาก่อนครับ เชิญไปค่ะลาก่อนนะมาเชิญนะครับลาก่อนนะครับ ครับ เชิญนะ ไปเอง ลาก่อนน้อง เชิญไปค่ะคุณชื่ออะไรนะคะเทงครับ ชื่อเท่งครับ อ๋อ รูปหล่อนะคะครับเขามาเชิญไปเป็นพระเอกนั่งการ์ตูนจริงเลยครับผมไม่ไป สวัสดีครับ ไปดิ ก็เชิญครับ ลูกก็เชิญก็ ไปตา ก็เชิญครับก็ลา เดี๋ยว ผมไปกันนะครับ ครับขอบคุณนะครับครับขอบใจ ก็มาพบกันแล้วต่อปีหน้านะครับครับไม่เบื่อครับเดี๋ยวคุณ ให้พยายามคิดถึงผมบ้างนะครับครับไม่แพ้ครับ ไม่เบื่อ ผมไปอยู่แค่ไหนทำได้ก็ขอยิบตาคุณครับนะครับครับไม่เบื่อเดี๋ยวกันเองคิดว่าไม่มีเลยใช่ไหมแน่อย่างนั้นแต่ว่าน้องต้าเมื่อไงกูว่าโอ้มาลายพี่เห็น เล่นเดี๋ยวน้องต้าเพื่อนมือเบื่อกูว่าไม่ต้องเปื่อยรับมือไป ว่าผมจะได้พูด แล้วเมื่อยงฤทธิ์พระจากไปไหนไม่ช้ารงตุดาตะลืมใจไม่มีใครทัดทัน เพราะไม่มีใครกีดขวาง ต้องทางย่อย และจะไม่ใครกล้ามาไกล พอนะเสียดายไฟคว้าง ไปตาคากับมิตรที่สามัน ทุกคืนวันนะคงสบาย คือพอนะ ไม่หอนเลย รีบเดินทางกันนะคะพี่พร บัดนี้ไม่มีพี่ยงแล้ว พี่พรจะได้รับความผาสุกนะคะ พระมิตรจะเมตตาพี่พรที่สุด เมตตาไม่เมตตาก็ไม่เกี่ยว ฉันเป็นขี้ข้าฉันเป็นเฉลยฉันเป็นคนเลว ฉันเป็นลูกทาสของแกแกจะทำยังไงกับฉันก็ได้ มันไส้ เขาพูดดีดีจะตายแหมทำไมคุณขึมกันน้องอย่างนี้ รู้ไหมว่า มิตาสงสารคุณ สงสารไม่สงสารไม่เกี่ยว ฉันเป็นคนเลวฉันเป็นคนชั่วฉันไม่ขี้ข้าคุณไม่สงสารฉันก็ไม่ว่า มันใช่ ไม่จ่ายกับคือว่าแกพอแล้วล่ะ ไม่ได้อากินแล้วกูยังรอด คือว่าปัจนี้น้องๆอยากไปกรูดค้อน น้องก็ยุ่มป้อนแกคนใจแข็งแรง จิตใจของแกก็กลายก็ว่าแข็งแกร่ง แล้วก็นิสัยแกแบบนั้นแหละ พี่พรนั่นเหรอนั่นแหละ อ๋อ นิสัยอย่างนี้แล้วทำไมกับมิตราไม่เคยดีดีเลยนี่ ไม่แค่ว่าวันก่อนนะเกรงพี่ยงมันไม่มีพี่ยงไม่เห็นดีนี่ ไม่จ่ายคือว่าแกต้องการลองใจน้อง กลายแกตับครึ้มเลยว่าน้องรักแกไหม กันนี้ถ้าน้องรักแกไม่แท้จริงอะน้องต้องครึ้มเอาแกขันนะเผื่อ กันนี้ตกลงว่ากันน้องอย่างเดียวแก จนอยู่แบบนี้ก็เกณฑ์ใจเองแกแหละ แกรักคุณอีกได้คุณไม่รู้ พี่พรนั่นเหรอนั่นแหละอ๋อ แก้วขาทางนั้นน้องดีใจดีใจ ได้กูคืนหนึ่งแล้ว รอดไปหน้านี่กู เดี๋ยวกำตีโลกอีตาแรกแกวะ พรขาหยุดรอไม่ตาด้วยสิเดินเอาสิจำเป็นอะไรที่ใจฉันรอเธอ ก็เราเดินพร้อมๆกันจะได้คุยกันบ้างที่ไม่จำเป็นไม่คุยกับฉันก็ได้ฉันขี้ข้าคุณ มันใช่ ไม่จ่ายพอแล้วล่ะ รวยแรงเพื่อกูแล้ว ไม่เด็ดพ้นเลย แต่กูจำใจไรหมดเราแต่ไม่มีไอ้พูดดีมันสักกับ ไม่จ่ายกับคือว่าแกลองใจคุณแกบอกผมแล้ว แกรักคุณอีตาย พี่พรนั่นเหรอ อีเต้านี่นะเจอกูลอกมือ นวลไปทุกที่ น้องก้อนนะ ก็ไม่รังเกียจมิตรไม่เลยนี่น้อง ไม่รังเกียจแม้แต่น้อยแม้แต่สักนิดก็ไม่มี ผมรับรองเองคุณอย่าร้อนแต่ต้องได้กับคุณเมนนี่คุณพรนั่นเหรอ หากพี่พรไม่ตกลงแล้วแกว่าไงอะคนรับรองใช่ครับผมยัง แค่ยังแล้วเป็นไงอะไอ้มันไม่เอาตึนจ้ะ ทำไมอะตึนอยากร้อนนะตึนได้เมน ได้ใครอะมาพี่พรไม่รัก ได้กับจ้านนะไอ้บ้า โอ้ยไอ้มึงแม่งปลาด้วย โอ้เจ้าเม็ดมันจะเล่นจ้างเดียว ยีไปหน้านี่กู ถ้ากินปากแรงเลยไปนี่ทำใจมันนะมันเอากะดีมันเอากะแล้วไปเนาะแต่มันไม่เอาเบิดตัวเราได้กำไรเราตื้อเรา คุณกายไอ้กัดตื้นอะไรใจได้นี่จ้ามาจะแม่มวดต่อหัวคน แล้วพอขาดนี่นะแต่ปีนี้นะทำใจไม่รู้อย่างไรผู้ชาย ที่ก็ไม่สนใจเลย บ่าวบ่าวเป็นอย่างไร ที่ใจคุณดำ มาทำให้ขามคำไม่ต้องทำใจ อย่าเหมือนใครละอย่าเด้อ รักผู้ชายควายเดียวจะความใจ แต่ผู้ชายให้ไม่สนใจ กับเนื้อมน ตั้งแต่นี้นะมีแต่เปล่ากว่าแต่เปล่ากี้ ชั่วชีวิตไม่สุขใจ ยายยายต้องสับหัว แต่พอไว้ใจกับคนไฟคนไฟคน ที่ปลอบใจในน้ำมันทุกเวลา ดีชั่วยังไงซื้อมิตรน้อง สักวันหนึ่งต้องได้ประคอง แม่นักซื้อน้องนะ ใครมันมาสยองพรขอจอดมาและใบจอดมามุงตานี่ เฮ้ยอาโน ใครดูนี่เวียงง บายจอดมามุงตานี่ ไอ้พลายแก้วเฮ้ยเข้ามาเว้ย ก็เชิญเลยครับ อ๋อยง ฤทธิ์ลูกเฮ้ยกลับมาทำไมไปลูกฮะ มาบอกพ่อแล้วยงกลับมาทำไมอีก สวัสดีครับอ้าวกลับมาทำไมอ่ะเดี๋ยวครับจะเล่าให้พ่อฟัง สวัสดีครับอ้าวสวัสดีนั่งก่อน แล้วไม่ว่าเจ้าคุมเฉลยรีบใครกา ไม่ว่าเจ้าคุมเฉลยนะรีบใครกาทำไมยงกลับมา สู้กรุงศรี บอกกับพ่อได้กวังนังวาที ให้กูนี่ได้ทราบฟัง ตามแม่การ ยงฤทธิ์ ไหนว่าเธอควบคุมลูกเฉลยไปแล้วทำไมกลับมาฮะ ผมไม่น้องควบคุมไหมครับน้องไหนอ่ะน้องมิตราครับแล้วกัน แล้วทำไมแกกลับมาทำไมอีกอะฮะ พ่อครับคือผมไปพบพวกชาวป่า3 คนครับ มันบอกว่ามันมีความลับสุดยอดจะมารายงานกับพ่อความลับอะไรอ่ะ พ่อถามมันดูดิครับไม่ทราบความลับอะไรครับมันบอกเป็นความลับสุดยอด ว่า มันบอกว่าหากไม่มาบอกกับพ่อแล้วก็ไม่ได้บอกกับใครไม่ได้เลย คือล่าช้าไม่มาบอกอาจจะเป็นภัยอันตรายต่อประเทศ เป็นภัยอันตรายต่อประเทศยังไงอ่ะไม่ทราบครับพ่อถามมันดูเถอะแล้วกัน ถ้ามันเข้ามาหากูหน่อยเข้ามาดีพลายแก้วมาบอกพ่อเดชไม่มีความลับเลยมึงไปหาอะไรไปเลยทำให้กูเสียเวลา ตายอยู่แล้วเรื่องนั้น ไม่รอดอยู่แล้วความลับมาเลยมันเร็วมาบอกหรือมันเนี่ยพลายแก้ว ไอ้เท่งเฉยๆกันแล้วกัน เข้ามาทางนี้หน่อยเว้ยพ่อหนุ่มมาแกเป็นใครอ่ะ ผมชื่อพลายแก้วครับคนนนเท่งหนูนุ้ยอ๋อไปไหนกันล่ะ ผมเป็นชาวป่าครับเที่ยวล่าสัตว์แล้วมึงมีความลับอะไรจะมาบอกข้า ท่านใช่หรือเปล่าจักรพรรดินันทวงศ์ใช่ข้าจักรพรรดินันทวงศ์ความลับอะไรที่แกจะมาบอก ความลับที่ผมจะมาบอกท่านเหรอใช่ คือพวกผมสามคนเนี่ยครับเที่ยวล่าสัตว์อยู่ พอดีเมื่อล่าสัตว์มาถึงแดนยันตะคุบกับแดนมันไทยมาก ที่แดนเมืองยันตะคุบกับมันไทยมากครับ แล้วเป็นไงต่อไป ผมเห็นอะไรอย่างหนึ่งครับ มันเป็นเรื่องที่น่าพิศวง อะไรนะที่แกเห็นน่ะ คือผมมาพบหลุมเพาะ เป็นร้อยหลุมพันหลุมเลยครับหลุมเพาะอะไร หลุมเพาะอะไรอ่ะ หลุมเพาะคือหลุมหลบภัยครับ หลุมหลบภัยที่ไหนที่แดนยันตะคุบกับมันไทยมากว้า หลุมหลบภัยใครมาขุดเอาไว้ที่แดนยันตะคุบกับมันไทยมากอ่ะ ไม่ทราบครับ ว้ามันเร็วชิบหาย มันมาขุดเอาไว้เพื่อผลประโยชน์อะไรอ่ะไม่ทราบครับท่านคิดเอาเองเถอะ เจ็บใจเว้ยแล้วใครมากระทำแบบนี้อ่ะ มันเลยช่วยกับไอ้บ้าแบบนั้นเลย ผมรู้เลยไอ้พี่นี่ควรเร็ว พอไปทับน้ำวัดพอทานที่ไหนนู่น บ้าจังกับนั้น ชายเราคุดตรงคนมึงเลยแล้วมาบอกไอ้มือนี่ว่าไม่รู้ใครคุดนะ ไอ้พาย ทำไมไอ้เด็กมึงรุ่มร่ำมาหยุดนะ ไม่หยุดหรือไอ้เปรตแล้วมึงชายเราคุดแล้วมาบอกว่าไม่รู้ใครคุดอ่ะ ก็มันเป็นแผนการกูนี่ แผนการมา อันใดบนนี้เชื่อรู้เราเลยมัน เร็วเรา ไอ้เท่งมันบ้ามาหยุดเฉยๆก็แล้วกัน เฉยๆหยุดแม่งเพื่อนตายอยู่เฉยๆมันบ้าแล้วมันไม่คุดเอง เราเดี๋ยวคุดตรงไหนนู่น ไอ้บ้าทำไม ไอ้เท่งมันบ้าแล้วบ้า แม่มึงหยัดมือมันบ้า ใจเราคุดแล้วมาบอกว่าไม่รู้ใครคุด เฉยๆไปใจเฉยๆโดนอุทิรุตเดี๋ยวนะกู โดยใจป่าเราอยู่ มันมีหลุมหลบภัยในหลุมเพาะ ใครมาขุดเอาไว้นี่ไม่ทราบครับ ถ้าอย่างนั้นน่ากลัวว่า คงจะมีใคร สักประเทศชาติหนึ่งแน่ เพราะเมืองเรามันเป็นเมืองมหาอำนาจมีเมืองขึ้นหลายเมืองด้วยกัน ทีนี้บรรดาเราเมืองขึ้นนี้แหละที่มันมากระทำไว้ เพราะมันต้องการที่จะทำลายประเทศชาติเรา ผมสงสัยเช่นนั้นเช่นกันครับ กูก็สงสัยเช่นนั้น มันมาขุดหลุมหลบภัยเอาไว้เพื่อจะโจมตีบ้านเมืองเราสักวันหนึ่งโดยที่เราไม่ทันจะได้เตรียมตัวเลยรู้ตัวแน่นอน มันต้องการเป็นอิสระ แน่แล้วยง